โย่คุณผู้ชม ซึ่งวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Fisch ซึ่ง map นี้ก็เป็น map ที่เกี่ยวกับการตกปลานะ ซึ่งตอนนี้มันกำลังมาแรงเลยแบบฮอตฮิตเลยอะคนเล่นแบบเป็นแสนอะเอาล่ะ เริ่มแรกเราต้องทำอะไร ไปคุยกับไอ้นี่เหรอวะ คุยดิ คุย อะไรวะ ใช่ได้โปรดช่างเหอะ กดตอบใช่ไว้แล้วกัน ให้ไปจับปลา quest คือจับปลา3ตัวไหนดูดิ ตกปลาไง ตกนี่ดีกว่า นี่ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ อุ้ยมีกระดิ่งด้วย ตกเลย มีขีดด้วยว่ะ ชึบ เล่นไงอ่ะเขย่าเขย่าเขย่า เขย่า เขย่า แล้วไงต่อวะ อุ้ยปลากินเบ็ดแล้ว ทำไงอ่ะ แตะและค้างไว้ทุกที่ ยังไงวะ เอ้า เล่นไงวะ เอาใหม่ดิ อุ้ยได้สมบูรณ์แบบวะ มาเหยื่อติดเบ็ดละ โอ้ย เล่นไงวะ อุ้ยนี่ไง มันมาตรงนี้ ฟึบ เอา มา ให้เราไปทำยังไง ฟึบ ตรงไปนี้ อ๋อ ยังไงวะ ปล่อย ผมพอจะเข้าใจแล้ว คือแบบอย่างนี้ใช่ปะแล้วมึงเป็นที่อะไรเนี่ย แบบถ้าเรากดค้างไว้อะ มันจะไปฝั่งขวา ถ้าเราปล่อยมันจะไปฝั่งซ้าย มา อุ้ย เราได้อะไรอะ มา ชึบ control เลย อึบ มา เล่นเป็นอยู่แล้ว พี่เซียนอยู่แล้วน้อง อุ้ย อุ้ย โอเค ปล่อย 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 อันนี้ต้องปล่อย เพราะมันติดนี้ แล้วเราก็ต้อง ปล่อยเลยไหมวะ โอเค ปล่อยเลย easy ง่ายจัง แล้วเราได้อะไรมาเนี่ย กดถือไหม อุ้ย เราได้กล่อง อุ้ย อะไรเนี่ย ได้รับสาหร่าย ดูตรงไหนอ่ะ ในกระเป๋าเหรอ เอ้ย นี่ไงสาหร่าย มันใส่เหยื่อได้นี่หว่า ไหนลองใส่เหยื่อดูดิ พี่รู้เทคนิคแล้วน้อง มา ให้โดนสีเขียว ชึบ นะ ไอ้น้องเจอแล้ว ยังไง ฟึบ ฟึบ อุ้ย มันอยู่ตรงกลางมา มา ไม่พลาดแน่ มา ชึบ อุ้ย ได้แล้ว ว้าว ได้แล้ว2ตัว อะไรเนี่ย น้ำหนัก 0.2 น้ำหนัก 0.2 ตัวแม่งโคตรเล็ก เล็กชิบหายเลยว่ะ ตกใหม่ดิ อุ้ย ได้แล้ว ทำไม ฟุบ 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 กด ลองกดเทคนิครัวๆดิ ยังไง มีอะเทคนิคกดรัวๆ อุ้ย ไม่ได้ว่ะ ต้อง ต้องกดตอนที่มันแบบอยู่ตรงกลาง ถึงจะกดรัวๆได้ ปุ๊บปุ๊บ เนี่ย เป็นสูตรครับ อุ้ย ได้ 2 โล 2.4 โล ว้าว เอาไปให้คนนี้เหรอวะ สวัสดีครับ อุ้ย รับเควสเสร็จแล้ว เลเวล 3 แล้ว ว้าว แล้วมีจุดขายปลาไหมวะ อยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ข้างบน นี่ไง พ่อค้า ขึ้นไปกันเลยน้อง ไหนขายดิ คุย ฉันต้องการขายสิ่งนี้ ขายเลย ฉันต้องการขายสิ่งนี้ ขายเลย ได้ตังค์มาเยอะอยู่นะ และนี่อะไร กรงปู อุ้ย 45 บาทเอง ซื้อเลย เอาไปดักจับปู ชึบ ซื้อมา สามอัน อุ้ย จะหมดตูดละ และนี่อะไรเนี่ย เบ็ด เงินไม่เพียงพอ อู้ 900 2,000 4,500 5,200 โอ้ ตังค์กูมีแค่ 200 กว่าบาทเอง ช่างต่อเรือ สวัสดีครับ ขอคุยด้วยนะครับ ฉันอยากเห็นเรือของฉัน ยังไงวะ เลเวลกูน้อยเกินไปเหรอวะ ไม่ให้กูซื้อเรือ แย่ว่ะ เฮ้ย เรือใครอะ แย่งเลย แย่ง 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 อ้าว แม่งแย่งไม่ได้ กันเกรียน แล้วกรงปูนี่ใช้ยังไงวะ กดวางเหรอวะ เอาวาง เรื่องนี้มันมีอันนี้ กดล็อกได้ อันล็อกดีกว่าวะ กูเนี่ย ง่ายกว่า ฟึบ โอเค ระหว่างนี้เราต้องไปตกปลา มาแล้ว ความเร็วคืบหน้าบวก 20% คืออะไรวะ ตกแล้ว อุ้ย ได้แล้ว เฮ้ยพี่ ผมขอตกด้วย อุ้ย เบ็ดเขานี่แม่งอย่างเท่เลยว่ะ พี่ผมขึ้นด้วยดิพี่ เลเวลเท่าไหร่ เลเวล 11 กูเลเวลเท่าไหร่ กูเลเวล 3 ว้าว พี่ผมนั่งด้วย ตกเลย เอา เรือจม เรือจม เชี่ยอะไรเนี่ย ไม่ใช่เรือสเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ดอะไรวะ ที่โต้คลื่น ตกเลย มา รอ ชึบ ได้แค่ยอดเยี่ยมวะ อ้าว แล้วกูตกน้ำ ไอ้เชี่ยมันเอาปลามาขิงกูด้วย ปลาตัวใหญ่กว่ากูอีก เนี่ย เดี๋ยว ขิง ขิง เนี่ยนะ ตัวที่กูตกได้นะ เนี่ย ตัวเท่านี้เอง ไหนดูกรงปูดิ กรงปูได้ยัง กูได้แล้ว กดรับเลย รับเลย รับเลยไอ้น้อง ฟืบ ได้อะไรเนี่ย คุณเพิ่งจับยาง 17 กิโลกรัม อะไรวะ อุ้ย เลเวล 4 แล้ว งั้นผมขอซื้อกรงก่อนนะ อ่ะ ซื้อไว้เยอะๆเลย ขี้เกียจตกปลาว่ะ ลงทุนกับไอ้กรงโง่ๆนี่ดีกว่า มันวางตรงไหนก็ได้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยกดรัวเลย ฟุบฟุบ มี 10 กว่าแล้ว แล้วก็มาวางนี้ด้วย วางวางวาง เดี๋ยวสองอัน ฟุบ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  อุ้ย ซ้อนทับกันเลยว่ะ โอเค ที่เหลือก็รอ ตกปลารอ อุ้ย ได้มาแล้ว ติดเบ็ดแล้ว นะ โดนล็อกแล้ว อุ้ย ต้องปล่อย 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 ไง อุ้ย อุ้ย ดิ้นเหรอ ดิ้นเหรอ เฮ้ย ตัวนี้ดิ้น ดิ้นแรงจังวะ หรือว่ากูกากวะ ไม่รู้เหมือนกันวะ มา อุ้ย 9.1 อุ้ย ไหนเปิดกระเป๋าดูดิ หรือมันอยู่นี่ อุ้ย ตัวอย่างใหญ่เลย แล้วพวกนี้เรารับได้ยังวะ เฮ้ย รับได้แล้ว เออ รับได้แล้ว ไหนดูดิ ปึ๊บ ได้อะไรบ้างเนี่ย ดอลลาร์ แล้วก็อะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยเช็คทีหลัง เก็บก่อน อุ้ย เลเวล 5 ละ ไอ้นี่มันที่ปั๊มเวลชั้นดีนี่หว่า ไหนดูดิ เราเก็บได้อะไรบ้าง อุ้ย ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ เมื่อกี้เราลงทุนไป เรามีประมาณ 700 ใช่ไหม ไหนลองขายดิ เราจะได้กำไรเท่าไหร่ ถ้ากูได้ 600 นะ กูจะแบบโกรธชิบหาย แบบ so sad so เซ ขายดิ อุ้ย ได้ 1,100 ว้าว กำไรไอ้น้อง ไหนดูเบ็ด 900 ดิ อุ้ย กิโลกรัมสูงสุดได้ 100 โล โชค 15 อันนี้ความเร็วในการจับ 10% ควบคุมคืออะไรไม่รู้ ยืดหยุ่นอะไรไม่รู้เหมือนกัน 2,000 ละ 2,000 ก็ไม่รู้ ซื้อเบ็ด 900 เลย ไอ้น้อง หุย ไอ้นี่มันโชว์ปลาอะไรของมันวะ เฮ้ย เฮ้ย มึงอวดกูเหรอวะ อวดกูเหรอ มึงอวดกูเหรอ เราคุยกับอันนี้ได้หรือยัง เลเวล 5 แล้วนะ อุ้ย เลเวล 5 แล้วดูได้ป่ะ เรือแม่ง 1,500 6,000 7,000 แพงชิบหายเลย เฮ้ย เฮ้ย มีลำหนึ่ง 700 ว่ะ ลำด้านล่าง เดี๋ยวเก็บตังค์ เดี๋ยวซื้อเลย ใหม่มาแล้ว วันนี้เพิ่มโชคในการตกปลา เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย คนขาย คนขาย มีอะไรไหมเนี่ย สวัสดีครับ อันนี้เบ็ด โอ้ ไอ้เชี่ย มันกูมีตังค์อ่ะ 110,000 แล้วกูมีเท่าไหร่ 12 บาท โอ้ อุ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว มา มา สวัสดีครับ ทำไงต่อ มา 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 ชึบ อุ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ย เฮ้ย กี่โลอะ 80 โล เฮ้ย ไอ้เชี่ย กูได้ปลาดีๆ กับเขาสักที เช็คอันนี้ก่อนนะ อุ้ย กูนี่สุดโหดเลย เช็คเลย กด กด อุ้ย จะเลเวล 6 ละ เร็วยังวะ ตัวปั๊มเวลชั้นดี อุ้ย ได้มาแล้ว ได้แล้ว ได้ตัวอะไรน้อง ตกเลย อุ้ย เฮ้ย กูได้ 100 โล เย็ดเข้ บ้าเกินไปละ ชักจะโหดเกินไปละ ตกได้ 100 โล แล้วกูตกเรือ ยังไม่ตก ยังไม่ตก เชี่ย แม่ง อย่างบ้าเลย กูตกได้ 100 โล 100 โลขายได้เท่าไหร่วะ ไม่รู้เหมือนกันวะ รอไปขายทีเดียว รอไปขายทีเดียว น่าจะ 200 ไม่ก็ 300 อ้าว เรือ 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 เอา เรือแม่งอะไรเนี่ย ได้ยางรถ อุ้ย อุ้ย เรือเพื่อน อ๋อ เพื่อนเรือมึงไปแล้ว เอา ไม่มีใครขับ เอา แล้วเรือมึงไปนั่นได้ไงอะ
2,000 years later.
ฟึบ อุ้ย ได้มา 1,000 เป๊ะเลย ซื้อเรือ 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 ซื้อเรือเลยไอ้น้อง สวัสดีครับ ซื้อเรือหน่อยครับ เนี่ย ซื้อเลย ซื้อเรือกากๆ มา อุ้ย นี่ไง ได้เรือมาแล้ว ขึ้นดี ขึ้นดี อุ้ย อุ้ย แต่ขอไว้คลิปหน้าแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วด้วย